สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปู้ก็สิมาเว้าเรื่องสติต่อ เว้าถึงว่ามื้อวานนี้เรื่องสติเนาะค่ะเนาะ ข้อหนึ่งมันสิมีอยู่สี่ข้อเด้อค่ะเด้อ ข้อหนึ่งร่างกายพร้อมทั้งพฤติกรรม ร่างกายมันสิแสดงออกมาทางพฤติกรรม เวทนานี่คือการมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ เป็นเหตุให้เราได้มีสติในการพิจารณาความทุกข์ความสุขของเรา และอีกอันหนึ่งคือจิต จิตคือผู้ที่ทำหน้าที่ของอารมณ์ ถ้าสมมุติว่าจิตเราคิดใจร้าย อารมณ์มันก็สิออกมา มันสิจิตนี่เป็นความ อ่า เป็นหน้าที่ของที่ให้อารมณ์รับรู้ โดยใช้สติกำหนด พิจารณาให้เห็นเป็นเพียงจิตตามที่มันเป็นในขณะนั้น ไม่ให้ความรู้สึกที่เป็นบุคคลตัวตนเราเขาเข้าไปเกี่ยวข้องผสมโรงเข้าไปกับจิตที่กำลังเป็นไปนั้นเรียกว่าจิตตานุปัสสนา สภาวธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับกาย เวทนาและจิตนั้น โดยใช้สติกำหนดพิจารณาให้เห็นเป็นเพียงสภาวธรรมตามมันเป็นอยู่ เกิดอยู่ในขณะนั้นไม่ให้ความรู้สึกที่เป็นบุคคลตัวตนเราเขาเข้าไปเกี่ยวข้องผสมโรงเข้าไปกับสภาวธรรมที่กำลังเป็นไปนั้นเรียกว่าธรรมานุปัสสนา ถ้าเราเฮ็ดอ่านอันนี้เขาเอิ้นวิชาการเนาะ มันสิเป็นสามสี่หน้าอธิบาย คนเราเข้าใจยาก แต่หั้นเราเว้าง่ายง่ายง่ายว่า สติเรากายในกายในกาย จิตในจิต เวทนาในเวทนา ในตัวคนเดียวกัน โดยที่ว่าเขาจั่งว่าการเขียนเป็นวิชาการนี่มันสิยาก แต่การปฏิบัตินี่มันสิเป็นรูปธรรม กายในกายแสดงออกมาทางพฤติกรรม หมายความว่า หลังจากที่เราคิดเรื่องทุกข์เรื่องสุขแล้ว จิตเราสิทำหน้าที่ของอารมณ์ ในลักษณะที่เวลาเราไปนั่งวิปัสสนานี่เนาะ นั่งอยู่นี่ เรานั่งเบิ่งตัวตนเรา นั่งเบิ่งพิจารณาตัวตนเรา กายในกายหมายความว่า ยกตัวอย่างเนาะ ถ้าสมมุติเรามีเรื่องที่ว่าบ่ดีจั่งซี้นะ มีเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ คิดเรื่องบ่ดี สมมุติว่าคิดเรื่องบ่ดี กายเราเนี่ย ให้เรามีสติ บ้านเราเอิ้นว่าให้มีสติโดยการนั่งสงบ ให้มีสติให้การนั่งสงบแล้วก็กายดูแลพฤติกรรม หมายความว่ากายเราเนี่ยมีแขนมีขามีหยังเนี่ย ให้ดูแลพฤติกรรม พฤติกรรมเจ้าของ จิตเราก็เริ่มคิดว่า กูสิไปฆ่าบักอันนั้นอันนั้น กูสิใส่ร้ายบักอันนั้นอันนั้น อย่าคิดไปฆ่าเขา อย่าคิดเอามือเราเนี่ย ให้ควบคุมพฤติกรรมกายเจ้าของ อย่าเอามือไปฆ่าเขา อย่าเอามือไปตบไปตีไปหยังเขาเนี่ย จิต จิตควบคุมอารมณ์ โมโหให้เขา อย่าแสดงอารมณ์ปึงปังออกมา อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์หยังอะนะ เขาเอิ้นว่าจิตควบคุม เป็นผู้ทำหน้าที่รู้อารมณ์ เราเหลียวเห็นปุ๊บ จิตใจเรา อื้อ กูคือบ่มักบัก กูคือบ่มักบักอันนี้ อีอันนี้ที่มันบริหารบ่ดีแท้น้อ จิตคิดแล้วเดะ กลายเป็นอารมณ์โกรธ โกรธแล้วเรียบร้อย หือ กาย กายเราน่ะ บ่งมาถึงกาย แสดงพฤติกรรมอารมณ์ออกมา เป็นคำพูด บางครั้งก็เป็นคำพูด เป็นการแสดงออกมาให้เรารู้ว่า คนนี้ล่ะโกรธ คนนี้ล่ะเจ็บ คนนี้ล่ะแค้น สิออกมาเป็นหลายอย่าง หนึ่ง ออกมาทางศีลเนาะ ศีลห้า ออกมาเป็น ฆ่า ลัก ประพฤติผิดในกาม ใส่ร้าย ป้ายสี เอาหน้าผู้นั้นไปใส่หน้าผู้นี้ เอาหน้าผู้นี้ไปใส่หน้าผู้นั้น เฮ็ดจั่งใดก็ได้มันเสียชื่อเสียง กินเหล้าเมาสุรา อยู่ในนี่เบิด เขาเลยบอกว่าสติให้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในกายเราเนี่ย กายในกาย จิตในจิต ภาวะ เอ่อ เวทนาในเวทนาเนี่ย เราอย่าไปคิด มันเป็นเขียนออกมานี่มันสิยาก คนเราสิบ่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าถ้าเรานั่งแล้วเราสิรู้ บางครั้งคนนั่ง คนนั่งสมาธิบางครั้งสิบ่มีหม้องจอดเดะ อ่า สมัยแต่กี้นั่งสมาธิสิบ่มีหม้องจอด สิรู้แต่ว่าหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ หายใจเข้า หายใจออก เพิ่นสิบอกเนาะ ยุบหนอพองหนอ อ่า พุทโธ พุทโธ สัมมาอรหัง คือบทที่ว่าเฮ็ดให้เรา ถ้าเราท่องออกจากปากเราสิลืมพวกนี้ เราสิมีสติขึ้น ให้เราระงับพวกนี้ สุดทางมันก็คือมรรคแปดเรานั่นล่ะ สุดทางก็คือมรรคแปด คิดดี ทำดี บ่ใส่ร้าย บ่ฆ่าสัตว์ บ่เบียดเบียน แล้วก็ให้รู้เวทนาในเวทนาคือร่างกายของคนเสื่อมไปตามธรรมชาติของคน มันบ่มีหยังสิบ่เสื่อม ค่ะ <laughs> มันนั่น มันบ่ อั่น คนเราสิมีสติควบคุมตลอด บัดทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรา เราไปเห็นคนที่ควบคุมสติบ่ได้คือเขาชวน ชวนเราไป การมีสติหมายความว่า กูเฮ็ด กูเฮ็ดไปแล้ว มันสิเกิด มันสิเกิด อ่า เวทนาให้กูบ่ ถ้าเกิดเวทนาเนี่ยเราต้อง เราต้องมีสติคือกันเดะ เวทนานี่คือความทุกข์ความสุข มันสิเฮ็ดให้กูทุกข์บ่ คันกูไปนำเขาแล้วเขาชวนกูไป ความทุกข์กูสิมีเวทนาบ่ เขาบอกว่าให้สติคุมร่างกาย อ่า ร่างกายคุมพฤติกรรม เวทนาให้รู้ถึง ถึงว่าความสุข ความทุกข์ ความสุขมันสิเกิดขึ้น จิตควบคุมอารมณ์ ถ้าเราใช้อารมณ์แบบนี้เราสิมีโทษทีหลังบ่ เราสิมีโทษทุกข์ทีหลังบ่ อิหยังบ่ จั่งซี้นะ อยากให้ทุกคนเอาไปคิดตรงนี้ มื้อนี้ก็สิจบอยู่ที่ว่า ศีลห้ากับมรรคแปดคือเก่า ทุกสิ่งทุกอย่างคำว่ามีสติทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลห้าเบิด แล้วก็มรรคแปดอยู่ในสติเบิด มรรคแปด มรรคแปดอยู่ในสติเดะ สติแล้วก็สมาธิ มันสิอยู่ในหั้น มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะ แต่ว่ามื้อต่อไปสิมาเว้าให้ฟังอีก การที่ว่าเรานั่งวิปัสสนานี่ ที่เราเห็นเพิ่นนั่งวิปัสสนา หรือว่านั่งยุบหนอพองหนอ หรือว่านั่งหายใจเข้าหายใจออก เพดานที่สิไปตันอยู่หม้องใด บางคนบ่รู้เดะ เพดานมัน หั้นบ่รู้นี่คือสติ สติคิดว่าเจ้าของเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ที่จริงแล้วมันมีเดะ สะ มัน มัน มันเพดานมันอยู่หม้องใด ก็อยู่ที่อารมณ์กับสติอะ คือบ่ต้องไปอยู่หม้องเก่า เขาเอิ้นว่า บ่ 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 บ่ฟุ้งซ่านไปทางใด มันสิมาเกี่ยวกับปาราชิกข้อที่สี่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเว้าให้ฟังค่ะ มื้อนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายหลาย